สวัสดีครับ ลูกเกษตรนะครับ 2020 ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่นาข้าวเจ้านะครับ นาข้าวเจ้านี่ ตอนนี้ก็ รถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ก็มาทางนี้นะครับ มาทางนี้ก็ เกี่ยวมาเรื่อยๆครับ นู่นถนนนะครับ เกี่ยวมาเรื่อยๆ อันนี้เขา เกี่ยวตั้งนานแล้วครับ นี่ลูกข้าวขึ้นแล้วนะครับนี่ อันนี้ประมาณสัก 5-6 ไร่นะครับเขาเกี่ยว นานแล้วนะครับ แต่ของผมนี่กำลังเกี่ยววันนี้นะครับนี่ กำลังเกี่ยววันนี้ รถเกี่ยวมา2คันเลยครับรถเกี่ยวใหญ่นะครับรถเกี่ยวใหญ่มา2คันนะครับปีนี้นะครับปีนี้รถเกี่ยวหาง่ายนะครับรถเกี่ยวหาง่าย ปีนี้มา2คันเลยนะครับทุกปีมาแค่คันเดียวนะครับ นี่ อันนี้ก็เกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นของลุงนะครับเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านนี่ของผม นี่ยังไม่เกี่ยวนะครับสีแดงๆนะครับ นี่ รถคันหนึ่งก็ เข้าไปเดินตรงนี้ครับตรงซ้ายมือนะครับ ไปเกี่ยวของอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ติดกับผมนะครับเป็นเกี่ยวของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ของผมก็ รอรถคันนี้ครับรอรถคันนี้นะครับเพราะว่าเราได้คิวรถคันนี้นะครับ เราได้คิวรถคันนี้นะครับ เกี่ยวจากตรงนี้เสร็จก็มาของผมเลยนะครับมาของผมเลยนะครับ รถคันหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรง มุมต้นไม้ครับซ้ายมือนะครับซ้ายมือ เขาก็เกี่ยวเสร็จนะครับเขาก็จะขึ้น ไปเก็บอีก2เจ้าข้างบนนะครับติดกับถนนนะครับ ก็กลับ นะครับกลับ ส่วนเจ้านี้นะครับมาเก็บของผมนะครับมาเก็บของผมแล้วก็ จะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปเก็บของอีก2เจ้านะครับ ก็กลับเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นนาข้าวเจ้าหมดเลยนะครับเป็นนาข้าวเจ้าหมดเลยนะครับเป็นนาข้าวเจ้านะครับไม่มีข้าวเหนียวนะครับเป็นนาข้าวเจ้าตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะ เกี่ยวนะครับเกี่ยวให้เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเก็บ ข้าวเจ้าที่อื่นหรือว่า ไปลงเกี่ยวข้าวเหนียวต่อนะครับ ล้างโม่ล้างอะไรเสร็จก็ไปเกี่ยวข้าวเหนียวต่อนะครับถ้าไม่มีข้าวเจ้านะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ฤดูกาล นะครับปิด อย่างสวยงามนะครับ ก็เก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตไปก็ เก็บไว้ ทานนะครับ เก็บไว้ทานแล้วก็ ขายบ้างนะครับ ขายบ้างนะครับ ปีนี้ผมจะ เก็บไว้ประมาณสัก10 สอบนะครับ10 สอบนะครับ10 สอบพอนะครับนี่10 สอบพอนะหลังจากนั้นก็ขายนะครับข้าวเจ้าปีนี้ราคาดีมากนะครับ ราคาแพงมากนะครับ แพงมากนะครับ ข้าวเก่าที่ผมเอาไปขายก่อนเก็บเกี่ยว ผมไปขายอยู่ที่กิโลละ16 บาทนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ถ้าดูดไปขายเลยเกี่ยวไปขายเลยก็อยู่ที่ประมาณ14นะครับ14 บาทนะครับ14 บาท แต่ดูที่ความชื้นด้วยนะครับนี่ อันนี้รถอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าเขาเกี่ยวตรงนี้เสร็จรถคันนี้ก็น่าจะไปเก็บอีก2 เจ้านะครับ ที่ติดถนนที่ผมบอกไปนะครับ นี่เพราะว่าคิวผมเอารถคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับรถคันนี้ นะครับ คิวใครคิวมันนะครับคิวใครคิวมันนะครับ นี่ ข้าวเจ้าได้เกี่ยวแล้วนะครับ หลังจากที่รอรถตั้งนานนะครับ รอรถ นานมากนะครับ ข้าวเหนียวของผมก็ได้ขึ้น เล้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว รอคิว มาเกี่ยวข้าวเจ้าเนี่ยครับ ของเราน่าจะตอนนี้ก็ประมาณ3 โมง 4 โมง นะครับ ของเราก็น่าจะเกือบค่ำนะครับ น่าจะเกือบค่ำนะครับ น่าจะเกือบค่ำ นะรอดูนะครับ เอาไว้สัก10 สอบแล้วหลังนั้นก็ เข้าโรงสีนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็พามา เก็บเกี่ยวนะครับนาข้าวเจ้านะครับ นาข้าวเจ้าเป็นนาใกล้บ้านนะครับนี่บ้านก็ ห่างจากนี้ประมาณสัก ครึ่งโลนะครับ ครึ่งกิโลนะครับ ขี่รถแป๊บเดียวนะครับ นี่ เก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปีนี้รถมา2 คันเลยนะครับ ปีนี้รถมา2 คันเลยนะครับ เพราะว่า ทุกๆปีนะครับ ทุกๆปีก็ ทำข้าวนาปีเหมือนกันหมดเลยนะครับทำข้าวนาปีเหมือนกันหมดเลย อายุการเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะครับ แต่จนนี้ ชาวนานะครับ ชาวนาหันมาปลูกข้าวอายุสั้นนะครับ อายุสั้น ก็เลยมีบางส่วนนะครับที่เก็บเกี่ยวไปก่อนหน้านี้นะครับ รถเกี่ยวข้าวก็เลย งานก็เลย ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า ชาวนานะครับ เปลี่ยนมาหว่านนะครับ ข้าวอายุสั้นนะครับ ข้าว3 เดือนกันเยอะนะครับ กันเยอะ ข้าวนาปีก็เลย มีน้อยลงนะครับ มีน้อยลงนะครับ รถเกี่ยวข้าวก็เลย ต้องวิ่งหางานนะครับ ต้องวิ่งหางานนะครับนี่ ได้สัก5 ไร่10 ไร่ก็เอานะครับ5 ไร่10 ไร่ก็เอานะครับ ไร่หนึ่งก็600-700นะครับ600-700นะครับ ก็ยอมเสียเวลานะครับ เอารถขึ้นรถลงนะครับ แต่ก่อนนี่ ข้าวนาปีออกพร้อมกันนะครับ ก็ เราเป็นชาวนานะครับ หารถเกี่ยวยากมากนะครับ ยากมากนะครับ แต่พอ ชาวนาหันมาปลูกข้าวอายุสั้นเยอะนะครับ รถเกี่ยวข้าวก็เลย ต้องหางานนะครับ เข้ามาหาชาวนานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับในแต่ละปีนะครับ ในแต่ละปีก็ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ทุกปีนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ นี่ เพราะว่าทำไมเขาถึงมาทำอายุสั้น เพราะว่าเขา จะรีบทำนาปังนะครับ เขาจะรีบทำนาปังนะครับ อย่างนี้ครับ ทำข้าวอายุสั้นนะครับ แต่ก็ต้องรอนาปีเหมือนเดิมนะครับ รอนาปีเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราจะมาไถ เราจะมาเอาน้ำใส่ เราจะหมักฟางหมัก ตอซังข้าวนะครับ ก็ต้องรอนาปีเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องรอนาปีเหมือนเดิม ดีกว่านาปีก็คือได้เก็บเกี่ยวเร็วแค่นั้นเองนะครับ ได้เก็บเกี่ยวเร็วแค่นั้นนะครับ แต่ บางท่านก็อาจจะ เกี่ยวเร็ว เก็บเกี่ยวเร็ว ได้ทำนาปังเร็วนะครับ ก็เป็นบางพื้นที่นะครับ เป็นบางพื้นที่นะครับ เนี่ยครับนี่ ผมให้ดูเลยนะครับ เก็บเกี่ยวก่อนเพื่อนนะครับ จนลูกข้าวขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำนาปังได้ ก็ต้องรอนาปีเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำเราเอาน้ำใส่ ชาวนาคนที่เขาทำนาปีเขาก็เดือดร้อน เพราะว่าเขายังไม่ได้เก็บเกี่ยวเลยนะครับ คุณเอาน้ำใส่นะครับ มันก็ไม่ถูกต้องนะครับนี่เพราะว่าเราอยู่นาอยู่ติดกันนะครับ เราต้องพึ่งพากันอยู่แล้วนะครับ นี่ถ้าแบบว่าไม่สนใจ ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ก็ไม่ถูกต้อง อยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าจะทำข้าวอายุสั้นก็คือสั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ให้ได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะครับให้ได้เก็บเกี่ยวพร้อมกัน เวลาเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวพร้อมกัน เวลาไถก็ต้องได้ไถพร้อมกัน เอาน้ำใส่พร้อมกันอย่างเงี้ยครับ มันถึงว่าชาวนาก็จะไปด้วยกันได้นะครับ เป็นเพื่อน บ้าน กันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ รีบทำนาปังเลยนะครับ โดยที่ไม่สนใจพวก ชาวนาที่ทำนาปีนึงก็ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่า ข้าวนาปีนะครับ ข้าวเขาล้มนะครับ ข้าวเขาล้ม ข้าวนาปังเอาน้ำใส่อย่างเงี้ยครับ นาเขาก็ไม่แห้งครับ ข้าวเขาที่รอเก็บเกี่ยว ก็เป็นการแช่น้ำข้าวแช่น้ำ นะครับ ข้าวแช่น้ำก็ทำให้ข้าวนาปีเสียหายนะครับนี่ เราก็ต้อง ดูนะครับดู สภาพนะครับ นาแถวๆนั้นด้วยนะครับ แถวๆนั้นด้วยไม่ใช่ว่า จะทำแต่คนเดียวนะครับ จะทำแต่คนเดียวนี่ ทำ อายุสั้นก็ได้เก็บเกี่ยวเร็วแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็ต้องรอนะครับ ต้องรอ กลุ่มชาวนาปีเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็อาชีพชาวนานะครับ ก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ นี่พึ่งพาอาศัยกัน นาอยู่ติดกันคนาอันเดียวกันนะครับนี่ ก็ แตกต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ แตกต่างกันแค่ตรงนี้นี่ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วคันนี้นะครับ เป็นอันนี้เป็นนาของเพื่อนนะครับ นาของเพื่อน นะครับ ที่โรงเรียนมาด้วยกันนะครับ เป็นนาของเพื่อน นี่ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาต่อของผมนะครับ ต่อของผมต่อ นี่ ก็ ปิดฤดูกาลนะครับทำนาปีนะครับ นาข้าวเจ้านะครับ นาข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนะครับ นาข้าวเหนียวเก็บขึ้นยุ้งข้าวเรียบร้อยนะครับ นี่ นาข้าวเจ้าก็ เราจะแบ่งขายนะครับ เราจะไม่ ตากหมด เพราะว่า เล้าข้าวนะครับเล้าข้าวผมใช้ใส่แต่ข้าวเหนียวนะครับ ไม่มี เอาไว้เก็บข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้านี่จะเอาไว้ใส่กระสอบแล้ว ก็เอาวางซ้อนๆกันนะครับแล้วเอาอะไรคุมแค่นั้นนะครับ ก็เกิดปัญหาหนูนะครับ หนูเยอะนะครับ หนูเยอะกัดกระสอบนะครับ ก็เลยปีนี้เอาไว้แค่กินพอนะครับ แล้วก็แบ่งให้พี่สาวนะครับด้วยนะครับ พอกินนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า นาข้าวเจ้าของผมนะครับ ที่ผมหว่านนะครับ ได้เก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอปีถัดไปนะครับ รอปีถัดไป ว่า ผลผลิตแล้วก็การทำนาของผมจะเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ